สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ทาง Up Comment จะพาเพื่อนๆมารับฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันนะครับ โดยจะเป็นประเด็นที่มีผู้มาตั้งคำถามไว้อย่างน่าสนใจว่า ชาวอาเซียนมองกันและกันอย่างไร ซึ่งจากกระทู้ดังกล่าวนะครับก็ได้มีชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ไว้อย่างมากมาย ซึ่งสำหรับความคิดเห็นในวันนี้จะเป็นความคิดเห็นจากชาวเวียดนามและชาวอินโดนีเซีย ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเพื่อนบ้านอาเซียนประเทศต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกเป็นความคิดเห็นจากชาวเวียดนามซึ่งมาจากโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในฐานะที่เป็นชาวเวียดนามนี่คือสิ่งที่ผมคิดเกี่ยวกับเพื่อนบ้านของผม และมันก็เป็นมุมมองของผมเองซึ่งอาจจะมีการลำเอียงเล็กน้อย และหลังจากนั้นชาวเวียดนามก็เริ่มต้นที่ประเทศไทยนะครับโดยเขาบอกว่า สำหรับประเทศไทยผมคิดว่าเวียดนามอาจจะตามพวกเขาในเรื่องของเศรษฐกิจมากขึ้นในเวลาอันใกล้ พวกเขามีการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมและราคาประหยัด ซึ่งถ้าถามชาวเวียดนามว่าประเทศแรกที่พวกเขาไปเที่ยวคือประเทศอะไร คำตอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศไทย ในเรื่องของการกีฬาพวกเขาดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่แค่ฟุตบอลเท่านั้น แต่ว่าในกีฬาโอลิมปิกพวกเขาก็ได้เหรียญจากการชกมวยและยกน้ำหนัก พวกเขามีวัฒนธรรมสมัยใหม่มากมายที่เวียดนามได้รับอิทธิพลจากไทยเช่นอาหารและละครโทรทัศน์ โดยละครโทรทัศน์ของไทยได้รับความนิยมในเวียดนามรองจากจีนเกาหลีและอเมริกา หรือแม้กระทั่งเพลงมีเพลงบางเพลงของนักร้องเวียดนามที่มีทำนองและดนตรีเหมือนกันทุกประการกับเพลงไทย และนอกจากนี้พวกเขายังนับถือศาสนาพุทธและนับถือกษัตริย์ของพวกเขาด้วย และหลังจากนั้นชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้พูดถึงประเทศกัมพูชานะครับโดยเขาบอกว่า ในส่วนของกัมพูชาสิ่งเดียวที่ผมรักเกี่ยวกับประเทศนี้ก็คือนครวัด และเนื่องจากผมรู้ว่าพวกเขาเลือกปฏิบัติต่อชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ในประเทศของพวกเขาผมจึงรู้สึกไม่ดีกับพวกเขา สำหรับประเทศลาวคนลาวเป็นชนชาติที่ใจดีและถ่อมตน การท่องเที่ยวของพวกเขานั้นน้อยที่สุดในภูมิภาคอาเซียน และประเทศลาวเหมาะสำหรับคนที่ชอบชีวิตสบายๆและรักความสงบ สำหรับ myanmar สถานการณ์ทางการเมืองอยู่ในภาวะวิกฤต แล้วก็ถูกปกครองโดยเผด็จการทหารอย่างหนัก แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เจดีย์ของพวกเขานั้นน่าทึ่งมาก แล้วหลังจากนั้นชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้พูดถึงประเทศมาเลเซียนะครับโดยเขาบอกว่า สำหรับมาเลเซียนี่เป็นประเทศที่ผมชอบมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขามีวัฒนธรรมที่หลากหลาย กัวลาลัมเปอร์มีชีวิตชีวาด้วยตึกระฟ้าสมัยใหม่ เกาะที่สวยงามอย่างปีนัง และเศรษฐกิจของพวกเขาเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงและ เอช ดี ไอ สูง ผมคิดว่าชีวิตในมาเลเซียมีความสมดุลและเครียดน้อยกว่าประเทศสิงคโปร์หรือว่าเอเชียตะวันออก ชาวเวียดนามท่านนี้ยังได้กล่าวถึงประเทศมาเลเซียต่อไปนะครับว่า มีข้อเท็จจริงบางประการสำหรับมาเลเซียและเวียดนาม มาเลเซียและเวียดนามมีขนาดพื้นที่และขนาดเศรษฐกิจใกล้เคียงกัน แต่ว่าเวียดนามมีประชากรมากกว่ามาเลเซียสามเท่า แต่ว่ารายได้ของชาวมาเลเซียมากกว่าชาวเวียดนามสามเท่า ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ในไซง่อนหรือว่าฮานอยนั้น มีราคาที่เท่ากัน หรือบางครั้งก็สูงกว่าในกัวลาลัมเปอร์ สำหรับสิงคโปร์นี่คือเมืองแห่งอนาคต มีความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองในอีกระดับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขามีสังคมที่มีระเบียบวินัยสูง มีความหลากหลายและมีการหลอมรวมทางวัฒนธรรมแบบเดียวกับมาเลเซีย แต่ว่ามีความทันสมัยและพัฒนามากกว่า และรวมถึงระบบสนามบินและ เอ็ม อาร์ ที ของพวกเขานั้นดีที่สุดในโลก หลังจากนั้นชาวเวียดนามก็ได้พูดถึงประเทศอินโดนีเซียนะครับที่เขาบอกว่า สำหรับอินโดนีเซียเป็นประเทศหมู่เกาะขนาดใหญ่ ขนาดเศรษฐกิจของพวกเขาใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขามีชายหาดที่สวยงาม พวกเขาเล่นแบดมินตันได้ดี แต่ว่าเล่นฟุตบอลไม่ค่อยเก่ง ถึงแม้ว่าชาวอินโดนีเซียจะหลงใหลในฟุตบอลอย่างบ้าคลั่งก็ตาม และรวมถึงนักรบคีย์บอร์ดของพวกเขานั้นปากดีและก้าวร้าวเหมือนกับชาวเวียดนาม ในส่วนของฟิลิปปินส์รูปร่างหน้าตาของพวกเขาเป็นชาวเอเชีย แต่ว่าวิถีชีวิตของพวกเขานั้นได้รับอิทธิพลจากตะวันตกและละตินมากกว่า พวกเขามีทักษะทางภาษาที่ดี เล่นบาสเกตบอลได้ดี เศรษฐกิจอยู่ในระดับเดียวกับเวียดนาม แต่ดูเหมือนว่าช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนจะสูงกว่าเวียดนามมาก คนฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนั้นเป็นคนสนุกสนานและตลกขบขัน สำหรับประเทศบรูไนสิ่งเดียวที่ผมรู้เกี่ยวกับประเทศนี้ก็คือ สุลต่านของพวกเขานั้นร่ำรวยมาก และผมก็ไม่รู้อะไรมากนะเกี่ยวกับชนชาติและวัฒนธรรมของพวกเขา ผมไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะเหมือนกับชาวมาเลเซียหรือเปล่า หรือว่าจะมีกฎหมายอิสลามที่เคร่งครัดมากกว่าไหม แต่ผมรู้สึกได้ว่าพวกเขาไม่ใช่ประเทศที่เป็นมิตรต่อนักท่องเที่ยว และชาวเวียดนามท่านนี้ก็กล่าวปิดท้ายด้วยการพูดถึงติมอร์ตะวันออกนะครับโดยเขาบอกว่า สำหรับติมอร์ตะวันออกผมไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขาเท่าไหร่เขาเป็นประเทศที่เกิดใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่พูดโปรตุเกสและผมหวังว่าพวกเขาจะพัฒนามากกว่านี้ ครับผมและนั่นก็เป็นความคิดเห็นแรกซึ่งเป็นความคิดเห็นจากชาวเวียดนามนะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปโดยจะเป็นความคิดเห็นจากชาวอินโดนีเซีย ซึ่งชาวอินโดนีเซียท่านนี้นะครับได้มีการเปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจนะครับโดยให้แต่ละประเทศเป็นนักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัย เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านนี้เขากล่าวไว้ว่า คุณลองนึกภาพอินโดนีเซียเป็นนักศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินโดนีเซียเห็นมาเลเซียเดินไปรอบมหาวิทยาลัย ทันใดนั้นอินโดนีเซียก็พึมพำขึ้นมาว่าผู้ชายคนนั้นอีกแล้ว หลังจากนั้นมาเลเซียเห็นเขาอินโดนีเซียจำใจต้องโบกมือให้เขาด้วยรอยยิ้มที่ถูกบังคับ และมาเลเซียก็ทำแบบนั้นเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นมาเลเซียก็เดินต่อไปแบบห่างๆจากอินโดนีเซีย พวกเขาทั้งคู่เคยสนิทกันมากในช่วงประถมแต่ว่าก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาเรียนจบมาเลเซียไปเรียนต่อในโรงเรียนมัธยมที่อังกฤษ แต่ว่าอินโดนีเซียไปเรียนต่อที่ดัช แล้วหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่ใช่เพื่อนสนิทกันอีกต่อไป ถึงแม้ว่าต่างคนต่างก็นึกถึงวันเก่าๆที่ดีต่อกันแต่ว่าบางทีประวัติศาสตร์อาจทำให้การแข่งขันในปัจจุบันนั้นมีความขมขื่นเป็นอย่างมาก ถ้าจากด้านหลังมาเลเซีย อินโดนีเซียเห็นสิงคโปร์นั่งอยู่คนเดียวพร้อมกับ Apple MacBook รุ่นล่าสุดที่แวววาวและทรงพลัง อินโดนีเซียนึกในใจตอนนี้เด็กคนนั้นทำอะไรอยู่นะและก็นึกในใจต่อไปว่า ฉันพนันได้เลยว่าเขาคงไม่ยอมให้ฉันได้เข้าร่วมกับสตาร์ทอัพของเขาอย่างเด็ดขาด สิงคโปร์เป็นเด็กรวยที่มีสตาร์ทอัพเป็นของตัวเอง เขาทำงานทำงานและทำงานอยู่เสมอ เขาแข็งทื่อขยันและเป็นคนสะอาด หลังจากนั้นอินโดนีเซียยังคิดต่อไปว่าแต่อย่างน้อยสิงคโปร์เขาก็ให้เราเล่นวิดีโอเกมที่หอพักของเขาเสมอ หลังจากนั้นเขาก็โบกมือให้กับสิงคโปร์ สิงคโปร์เงยหน้าขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเขาก็ก้มหน้าทำงานต่อ ถัดไปไม่ไกลจากสิงคโปร์เท่าใดนัก อินโดนีเซียเห็นบรูไน อินโดนีเซียนึกในใจ ดูแว่นกันแดดขอบทองหรูหราของพวกนั้นสิ พ่อของพวกเขานั้นรวยจริงๆ หลังจากนั้นบรูไนเห็นอินโดนีเซีย เขาจึงเดินเข้ามาหาอินโดนีเซีย อินโดนีเซียนึกในใจว่า โอ้ไม่นะ เขาเห็นฉันแล้ว พนันได้เลยว่าเขาต้องการจะเทศนาในตอนนี้ บุตรของสุลต่านน่ะนิสัยเสีย พวกเขาจะไม่หยุดจนกว่าพวกเขาจะได้สิ่งที่ต้องการ ฉันควรไปดีกว่า แล้วหลังจากนั้น อินโดนีเซียก็หันหลังกลับ อินโดนีเซียเดินเข้าไปในโรงอาหารของมหาวิทยาลัย เขาได้ยินเสียงดัง ฝูงชนกำลังเชียร์เด็กคนหนึ่งที่กำลังเต้นเบรกแดนซ์จาก beatbox อินโดนีเซียคิดในใจว่า อ่า นี่คือประเทศไทย พวกเขาเป็นนักปาร์ตี้ตัวยง เด็กคนนั้นไม่เคยหยุดนิ่ง และฉันก็สงสัยว่าพวกเขาต้องการอะไร อินโดนีเซียต้องการเดินเข้าไปในฝูงชนนั้น แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ตรงนั้นนานเกินไป อินโดนีเซียรู้สึกว่าเด็กคนนั้นแอบเกลียดเขา และที่ยืนอยู่ข้างๆถัดมา เวียดนามเฝ้ามองดูความโกลาหลนั้นอยู่ อินโดนีเซียนึกในใจ นั่นมันเด็กใหม่ แต่ฉันไม่เข้าใจเพลงของเขา แต่ว่าพวกเขาก็ดูเท่ดี อินโดนีเซียมีวงดนตรี แต่เขาก็หวังว่าวงดนตรีดาวรุ่งของเด็กๆเวียดนามจะไม่โด่งดังเท่าเขาในมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะมุมมองของบรรดาเด็กๆสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น ยุโรปที่มีความเกี่ยวข้องกับค่ายเพลง ถัดจากเวียดนาม อินโดนีเซียเห็นเด็กหน้าตาดีคนหนึ่งนั่นก็คือฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เขาเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในมหาวิทยาลัยว่า เป็นโมเดลที่มีผู้ติดตามหลายพันคนบนอินสตาแกรม แต่อินโดนีเซียก็นึกในใจว่า จริงๆแล้วฉันไม่อยากเป็นแบบเขา อินโดนีเซียเคยได้ยินว่า เกรดมหาวิทยาลัยของฟิลิปปินส์นั้นกำลังตก และเขาก็มีปัญหาที่บ้าน เด็กคนอื่นเล่าให้ฟังว่าพ่อแม่ของพวกเขาถูกเหยียดหยามและถูกดูถูก และหลังจากนั้น อินโดนีเซียก็พยักหน้าทักทายฟิลิปปินส์และเวียดนาม รวมถึงไทยที่เพิ่งเต้นรำเสร็จ ณ ที่มุมโรงอาหาร อินโดนีเซียเห็นเด็กลาวและกัมพูชานั่งอยู่ที่โต๊ะ พวกเขาพยายามอย่างหนักที่จะได้รับการยอมรับ แต่เพื่อนสนิทของพวกเขาทั้งไทยและเวียดนามดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบพวกเขาเท่าไหร่ อินโดนีเซียเคยได้ยินว่าพวกเขาเคยสนิทกันสมัยชั้นประถมเช่นเดียวกับอินโดนีเซียและมาเลเซีย และบางทีพวกเขาอาจมีประวัติศาสตร์เหมือนกับที่อินโดนีเซียและมาเลเซียมี เมื่ออินโดนีเซียกำลังจะออกจากโรงอาหาร อินโดนีเซียเห็น myanmar ยืนอยู่คนเดียวอย่างน่ากลัวตรงหัวมุม อินโดนีเซียนึกในใจว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องสำหรับเด็กใหม่คนนั้น อินโดนีเซียยังคงเดินต่อไป และจู่ๆก็มีคนมาชน นั่นก็คือติมอร์เลสเต ติมอร์เลสเตกล่าวกับอินโดนีเซียว่า เฮ้ ระวังหน่อยสิเพื่อน อินโดนีเซียตอบกลับไปว่า มีปัญหาอะไรหรือ และหลังจากนั้นติมอร์ก็ตอบกลับมาว่า คุณก็รู้นี่ว่าฉันมีปัญหาอะไร เขาพูดพร้อมกับหัวเราะแล้วก็เดินจากไป และเมื่อนาฬิกาดังขึ้น พวกเขาทั้งหมดเข้าห้องเรียน พวกเขาทั้งหมดเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเดียวกัน แต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่อย่างน้อยตอนนี้พวกเขาก็กำลังเรียนด้วยกัน โดยมีความขัดแย้งเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และชาวอินโดนีเซียท่านนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า ใครจะไปรู้ล่ะว่าอนาคตของเด็กๆเหล่านี้จะเป็นอย่างไร ครับผมและนั่นก็เป็นความคิดเห็นมุมมองของชาวเวียดนามแล้วก็ชาวอินโดนีเซียต่อกระทู้ที่ว่า ชาวอาเซียนมองกันและกันอย่างไรนะครับ ซึ่งความคิดเห็นในกระทู้นี้ยังคงมีอยู่อีกหลายความคิดเห็นที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถติดตามรับชมและรับฟังกันต่อไปได้ในตอนต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ